ซื้ออะไรเถาะอย่าให้ลงทุนหลายเถาะ ปูสวัสดีจ้
คร
สวัสดีครับปู
า
ับสวัสดีครับพี่พอสอพาโชคเนาะ
ครับผม
อ่าแม่นวลพารวย มนทการพารวย เอฮาพารวย รัตมณี channel อันนี้ช่องไม่ไม่ช่องอีหยังก่อนนี่นี่
บ่าวอ้น channel ค่ะ
บ่าวอ้น channel นะมื่อนี้ดีใจครับ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวอ่าทางลั่นถ้ำปู่นาคครับปู่นาคก็ดีใจวังหลังตอนนั้นมาเฮาก็บ่ได้พ้อกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าบวงสรวงแล้วปู่นาคก็ลงไปโคราชเลย
ยาวเลยเนาะปูเนาะ
ยาวเลย จนมาฮอดมื้อนี้นี่หาก็ว่างเอ่อหาก็ว่างจากอ่านั่นวันที่สองที่สามนี่ละมากันเริ่มมาเฮ็ดเฮือนก็เลยบ่ใครได้ไปทางไหนช่วงนี้อีกอย่างหนึงมันก็เบิดงาน เบิดงานบวงสรวง <laughs> มันมันผ่านเทศกาลสงกรานต์ไปแล้ว เบิดงานบวงสรวงบ่เนี่ยก็สิแม่นเราช่วงเข้าพรรษาพุ่นละบัดนี้เนาะ
ค่ะ อ๋อช่วงนี้ยังบ่ทันมีงานบวงสรวงมันบ่ครับ
อืม บ่บ่มีแต่แต่วันที่สองเดือนหน้าสิลงกรุงเทพ
ของเดือนหน้า
วันที่สองเดือนหน้าจะลงเทพสองสามสี่ห้าวันที่ยุ่งเทพ
อืมหลายมืออยู่ปู
อ่าวันที่หกก็สิได้กลับอ่าพอสิลงไปงานไหว้ครูอาจารย์พยัคฆ์
ค่ะ
อ่างานไหว้ครูลูกศิษย์ลูกหาพุ่นละก็สิลงไปหาน้องกุมารชอกโลกกุมารนำโชคอยู่พุ่นละ
น้องกุมารหนึ่งเจ็ดนี่เนาะค่ะปู
อ่าน้องกุมารหนึ่งเจ็ดน้องกุมารชัดชัยอ่าน้องกุมารชัดชัยน้องกุมารหนึ่งเจ็ดคันไปหายามใดนั่นไปรวดว่าหนึ่งคือกัน ไปหาอีพอ <laughs> มันว่าน่าเชื่อกันว่าปู่นาคหนึ่งเจ็ดศูนย์บอกเลขกันได้ก็บอกแต่เลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งออกอีหลีเห็นบ่นั่นน่ะ
กับ
เออ
ปู่นาคหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะจนจะได้สายยาปู่นาคหนึ่งเจ็ด
เออปู่นาคหนึ่งเจ็ด อ่าไอ้ว่าดีใจก็จะว่าดีใจวันนี้ก็ช่วงระยะนี้ก็เฮ็ดทำสถิติเจ็ดงวดซ้อนแล้ว
เจ็ดงวดซ้อนแล้วมาค่ะปู
เจ็ดงวดซ้อนแล้ว โดยที่ไม่บาสักงวดอ่าเจ็ดงวดซ้อนแล้ว หวังบริสิดันฮอดฮอดฮอดงวดที่ที่เก้าได้ป่ะเนี่ย
ค่ะ
แปดเก้านี่ภาวนาว่าอย่าหลุดเด้องวดที่แปดเนี่ยมันฮอดงวดที่เก้าอ่าต้องภาวนาไว้จังซี่ ต้องต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ดีใจอยู่ดอกว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ยังบ่ทิมอ่าสุดท้ายแล้วก็ได้มาคือเก่า เพราะว่าตัวสุดท้ายปู่นาคว่าจะไปเอาที่ถ้ำหมาจอก เลขหางประทัดอย่างเดียวซึ่งหางประทัดถ้ำหมาจอกก็ออกหกห้าขนาดเลขหางประทัดออกมาเป็นห้าหก
ค่ะ
แต่ว่าตาปู่นาคเห็นเป็นหกห้ามาเขียนลงคลิปก็เป็นหกห้าอันผู้ใดได้เบิ่งเบิ่งของปู่อยู่หรอกเนาะอ่าเป็นหกห้า
ค่ะ
อ่าปู่นาคก็มาซื้อลอตเตอรี่หกห้าเด้ห้าหกปู่นาคยังเอาอ่า
อืม
อ่าห้าหกปู่นาคก็เอาเพราะยังเลขห้าหกมันออกยากบ่มันออกยากมันเป็นสเตท
ขนาด จ้า
ปู่นาคเลยมามากก็เลยว่าเอากลับดีกว่าเอาหกห้า
อ๋อเนาะ
มันก็เลยได้อีหลีก็เลยได้ครบเจ็ดงวดซ้อน
ก็เลยได้ตรง
งวดนี้เป็นงวดที่แปดหมายมั่นปั้นมือ อุตส่าห์เดินทางไปในมณฑการ
ไปใส่แน่ค่ะปูเห็นปู
อ่าเดินทางไปที่ศาลแม่ฮันนี่
โอ้ปูไปศาลแม่ฮันนี่
อ่าซึ่งเกิดมากก็บ่เคยไปหาเพิ่นจักเทื่อบ่เคยไปขอโชคขอลาภช่วงเพิ่นกระแสดังๆเฮาก็บ่กล้าไปเนาะ
ค่ะ
เพราะว่านิสัยของปู่นาคก็สิรู้จักว่าไม่ชอบเกาะกระแสคันว่างๆเงียบแล้วปู่นาคสิลอยไปเฮ็ดของปู่นาคเองซั่น
กับมีมีไปใกล้ๆเนาะค่ะ
อ่าใกล้ๆถึงมันใกล้แล้วนะ
ค่ะปู
เพราะว่าเฮาออกจากโคราชก็แล่นไปอีกสองร้อยกว่ากิโล
จ้า
อ่าซึ่งก็จะเป็นทางผ่านเพราะว่าปู่นาควันนั้น อ่าผ่านแม่ฮันนี่แหละก็มาอ่ายโสธร อ่ามาหาหลวงลุงแดงอยู่หันอยู่ยโสธรออกจากหลวงแดงก็ไปหาเจตู
จ้า
<laughs> เจตูกับพาไปวัดไปว่านั่นละไปไหว้หลวงพ่อท่านใจนั่นละ
จ้า ค่ะ
อ่าซึ่งการในการไปศาลแม่ฮันนี่มือนั่นก็ ตั้งใจไปจับเนาะข้าเจ้าจับลูกปิงปอง
ค่ะ
ก็ไปบังเอิญว่าสิแม่นข้าเจ้าถือเลขข้าเจ้ากำลังตั้งขบวนรถแห่กันรถแห่ทั้งรถน่ะ
อืม จ้า
ปู่นาคก็เลยว่ามึงจะเฝ้าเล่นเด้อให้กูจับแล้วก่อนกูย่านเพลงลิขสิทธิ์ <laughs> ความในใจเนาะก็เลยไปจับ
ค่ะ
<coughs> ตั้งจิตอธิษฐาน เออยายอยู่หันแล้วบอกว่าปู่ข้าขึ้นมาแล้วคนเก่าจากปู่เนาะปู่ถ้าขึ้นมาแล้วไปดีดพิณให้แม่ฟังหน่อยปู่นาคก็บอกเหงาพิณอยู่หันซะอ๋อปู่ก็ดีดเป็นยังบอกอุ้ยกับ
ค่ะ อืม
ศิลปินเนาะเสร็จแหละ <laughs> ตีตรงเตตรงเตตรงอย่างของปู่อยู่หันละ
ค่ะ
พักหนึ่งก็เลยลงมาลงมาแล้วก็เลยมาอธิษฐาน มาตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าขอไปสั่งไปแปลงเด้อให้เพื่อลูกศิษย์ลูกหาเด้อแม่ฮันนี่ เพราะว่าเป็นศิลปินน้ำกันสมัยตะกี้ก็ได้ อ่าเพิ่นสิอยู่วงอ่า กับสมจิตบ่อทองของอีพอดาวบันดอนแต่ว่าปู่นาคแยกตัวออกมาอยู่ททบห้าโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า
จ้า
ตอนนั้นมาเล่นดนตรีอยู่น้ำเพิ่นนั่นละนะมาเล่นดนตรีแยกออกวงกันกับพอดีเพิ่นเสียปู่นาคก็ขึ้นไปอยู่สามเพิ่นแก้วต่อ
ค่ะ
นั่นแหละก็เลยตั้งจิตอธิษฐานก็เลยจับลูกแรกได้เลขแปดเด้อพี่น้อง
อยู่ศาลแม่ฮันนี่เนาะค่ะ
อ่าอยู่ศาลแม่นี่ได้เลขแปดอืม ก็เลยอธิษฐานจับเอาตัวที่สองได้เลขสาม บัดนี้ตัวที่สามนี่ตัวสำคัญนี่ ปู่นาคเศร้าหน้าเศร้าหลังเศร้าหน้าเด้งขมือท่านึงกับทิมดิตั้งใจว่าสิให้เด้งขมือซึ่งสามตัวสิเด้งขมือท่าที่สองกลับไว้ ว่าสิทิมอีกเสียงแม่ฮันนี่มาบอกกันในหูนี่ว่า เอาให้แล้วอย่าทิมเด้ เอาให้แล้วอย่าทิมเด้เพิ่นวางสิ
ค่ะ
เอาขึ้นมาเป็นเลขแปดพี่น้องแสดงว่าเพิ่นบ่อยากให้เขาซื้อหลายตัวความคิดของปู่นาคนะมันจะเป็นแปดสามแปดบ่อ่าปู่นาคก็เลยตั้งเอาเป็นสามแปดแปดสามซะ ง่ายๆ
ค่ะ
พอคาดว่า เลขมันคือสีบ่เป่านะ เพราะวันกลางเดือน เลขมันคือสีบ่เป่าก็เลยว่าใส่เลขแต่ว่าก็ซื้อไว้เบิดนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะรัดกันไว้แต่ว่าปู่นาคนะคือชอบสามแปดแปดสามชอบมากแต่ถามว่าถ้าเลขสามตัวปู่นาคมักอีหลีแล้วชอบห้าสามแปด
อ๋อถ้าแม่นปูนั่นปูสิเอาหาใส่
เอาหาใส่เพราะว่าเลข เออตั้งใจคือว่ามันจะบ่ขวมกันนะนะ
ค่ะ
เพิ่นวันบ่ขวมแต่ว่าอีหยังก็เกิดขึ้นได้
โอ้ได้ตัวเลขแล้วผู้ผู้เดียว
อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้แปดสามแปดไปศาลแม่ฮันนี่
มาหอดได้ตัวเลขแล้วตัวนี้
อ่าไปศาลแม่ฮันนี่กลับมาเลยก็ได้เลขได้ตัวเลขตัวนี้มาฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงเฮาไปพิจารณาเอาเด้อแปดสามแปดแต่ว่าปู่นาคก็มักห้าสามแปด อ่าพี่น้องก็ไปพิจารณาเอา ขอไว้ ส่วนมากละเลขปู่นาคนี่มันมักสิ เป็นล่าง
เป็นล่างมันปูส่วนมาก
อ่าส่วนนาคสิมาล่างนะเลขปู่นาคนั่น
มาล่าง
อ่ามานาคมามาล่างหลายกว่า อ่ามาล่างหลายกว่าบน ที่สถิติผ่านๆมาเนาะสิมาล่างหลายมากที่สุดเลย
แม่นดีๆค่ะปู
อ่าเพราะว่าเลขปู่นาคจะเป็นล่าง อืมจะเป็นล่างหลายกว่าที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องไปมามักเบิ่งเด้อซึ่งบัดนี้อีกอย่างหนึ่งเลขสามแปดมันตรงกับหยัง ตรงกับเสาหลักกิโลที่เพิ่นเสียชีวิตอยู่นั่นน่ะเสาหลักไฟอยู่นั่น
อ๋อ
ที่เพิ่นไปชนเสียชีวิตน่ะ
ค่ะ
นั่นแหละคือเลขสามแปด อ่า
ค่ะ
เลขสามก็เลยว่าเขาเจ้าก็ดีใจที่เขาเจ้าเห็นเฮานะเขาเจ้านะโอ้ปู่นาคมาปู่นาคมา
ครับ
ปู่นาคมาอืม
อยู่นั่นน่ะเขาเจ้าต้องรู้จักปู่นาค
เออนั่นแหละมันมีแต่เสี้ยนเหล็กเสี้ยนหวยเนาะ <laughs> มีแต่เสี้ยนเหล็กเสี้ยนหวยจักกันเลยว่าฝ้าวทายฝ้าวหนีปูคือฝ้าวไปแท้บ่ฝ้าวไปจะได้เขาก็ตีตึมตีตึมกันเขาร้องเพลงสลองเขาก็ทายบ่ได้แล้วว่าซั่นแหละ
ครับ
อู้สิไปไสมันก็ฝ้าวแท้กันละปูด้วนเออปูด้วนสิฝ้าวไปศรีสะเกษโอ้สิฝ้าวไปอันยโสธรสิกายต่อไปร้อยเอ็ดก็เลยวางสิได้คักได้แน่แล้วล่ะเพิ่นว่าเนาะเพราะว่าเลขเลขเสาไฟฟ้าที่เพิ่นอยู่ตรงนี้ก็สามแปด
ค่ะ
อ่าเพิ่นว่าก็ได้แปดสามแปดนั่นแหละมาฝากพี่ฝากน้องไปพิจารณาเอาเด้อเพราะว่าปู่นาคแต่ว่าในใจปู่นาคนี่คือมั่นใจละตอนนี้ กลับมาฮอดบ้านกับฝันดีมันตการ
ค่ะ
คันเลขมันที่เขามันที่ฝันดีแล้วนั่งดีใจคือมือมันเราสู้มือนี้ว่าฝันดี
ปูฝันว่าจังไหนปูว่าความฝันสู่ฟังเลย
อ่า ความความฝันเนี่ยมันจะมันเป็นจังไงแต่ว่าขึ้นในใจว่าเจ้าของฝันดีนะ
อ๋อ
บ่ได้ขึ้นว่าฝันแต่ว่าฝันนี่จื้อจื้อบ่จื้อบ่ได้หรอกเพราะมันเมื่อย
ในความรู้สึกนี่ว่าฝันดีที่
ในความรู้สึกว่าฝันดีถ้าเป็นแบบนี้นี่เลขเขาแล้ว
จ้า
อ่าบอกพี่บอกน้องบอกป้าบอกลุงบอกไม่หอมเมื่อกันตื่นขึ้นมาเถ่าข่อยฝันดี แต่ข่อยจื้อบ่ได้ว่าข่อยฝันอีหยังแต่ว่าที่เนี่ยเขาว่าเลขข่อยเขาแล้วเพราะว่ามันทุกทวดทุกวันเป็นจังซี่
อืม
ทุกวันกันฝันเป็นจังซี่ดีพอก็คือเลขงวดงวดที่ผ่านๆมาหากันล่ะคันงวดได้สิบ่ได้เฮ็ดจังได๋ก็บ่ฝันแต่สิได้มือสุดท้าย
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ได้มาปั๊บมันฝันดีแล้วไหม ได้มาปั๊บมันฝันดี
จ้า
อ่าฝันว่าได้สิ่งได้ของได้หันได้หนีได้อยู่ได้กินนี่แสดงว่า คักแล้ว แต่ว่างวดนี้ถ้าออกสามแปดสามหรือสามแปดแปดสาม พูดแล้วก็จะได้ลงไปศรีสะเกษอีกกันแล้ว ไปหาอีแม่
บอกนำแน่เด้อปูสิได้
อ่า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 นั่นแหละจะได้สิบอกที่เราบอกทั้งเฟซนั่นละ
จ้า
อ่าประกาศทั้งเฟซไปว่าปู่นาคจะเดินทางไปเมื่อนั้นเมื่อนี้ อ่าก็เลยว่าที่บ่ไปวันหนึ่งที่บ่เอาทีมงานไปนํ เพราะว่าเจ้าของไปงานส่วนตัว
ค่ะ
ไปงานส่วนตัวก็เลยไปกับแม่คู่กับน้องยูเมะแค่นั้น
ค่ะ
อ่าไปมิซ้ำนั่นละซึ่งว่า
ตัวเลขจะได้กว่าครับปู
แปดสามแปดเด้อ
สามแปด
แต่ในใจปู่นาคนะชอบห้าสามแปด
ค่ะ
อ๋อเลขที่ชอบ
อ่าชอบหาสามแปด
ได้มาแต่ศาลแม่ฮันนี่เนาะค่ะ
อ่า อ่าได้มาตรฐานแม่ฮันนี่พี่น้องก็พิจารณาเอาหลักกิโลที่อยู่หันกะ ที่เขาเจ้าไปตำไปนั่นกะเลขที่สามแปด เนาะหลักกิโลที่สามสิบแปด อ่าฝากถึงช่องต่างๆเด้อพ่อใหญ่เฮฮาอีแม่รัตมันนี่ก็ได้อีแม่นวลอีแม่เย็น
ครับ
กีบพารวย อีพอสอเฮามนตการ อ่าน้องอีหยังกันเห็น
บ่าวอ้นจ้ะ
บ่าวอ้นน้ำ
เพราะว่าส่วนมากเห็นปู่กะเคลื่อนไหวเห็นในในเฟซน่ะล่ะจ้ะปู่
น่ะในเฟซพ่อปู่ไปใส่ผู้สิบอกไว้ก่อน
ค่ะ
บอกไว้ก่อนเพราะว่าครั้งเทื่อปู่ก็โทรหาหาบ่ติดทีนะ
กะให้เบิ่งในเฟซนำเนาะค่ะปู่
มันบอก เบิ่งในเฟซเอาเอาเฟซปู่เป็นหลักคันปู่สิไปมันก็บ่แน่นอนเอาอีหยังกันนะเพราะว่า
จ้ะ
ถึงอีกอย่างนึงปู่บ่อยากไปไล่หมอง
ค่ะ
คือยันเลขมันหลายตัว
เพราะปู่มั่นใจแล้วก็คือ
ปู่มั่นใจแล้วนะ
นี่เนาะค่ะปู่
เออนั่นล่ะปู่มั่นใจเลขสามแปดแห้งๆเดี๋ยวนี้
สามแปด
ก็ไปออกล่างเมื่อวานนี่ก็ได้ยินมาถือคักว่าค่ะปู่
ปู่ไปจุดธูปได้เก้าแปดสาม
โอ้
แปดสามสามแปดเขากัดเลนก็เต็มคาราเบลคือเอาตัว
บุ้ย ไปตรงกันดีกว่าปู
อ่าตรงกันอีกป่ะเนี่ย
ปาด
ลูกศิษย์ลูกหาอีพ่อไปโน่นมาสารแม่ฮันนี่ก็ได้สามแปดสามเออแปดสามแปดมันก็ตรงอันนี้ก็ตรงกันแล้วแต่สูเด้อ พระเจ้าก็ส่งเงินมาให้อยู่เมื่อคืนนี่พอได้กินค่าขนมอยู่
ครับ
ค่ะ
<laughs> เออ
ปูมักชอบที่สุดตัวใดกับปูห้าสามแปด
สามแปดหาสามแปดดีพอ
ครับ เลขชอบเนาะครับ
สองตัวนี้ก็คือสามแปดเนาะค่ะ
สองตัวนี่ก็คือสามแปดมีซ้ำนั่นเพราะว่าเป็นอย่างที่ มันมากหลาย
ครับ เดี๋ยวเขียน
เพราะว่าเลขตัวนี้ไม่ออกนานแล้วนะ
แม่นค่ะปู
เลขตัวนี้ไม่ได้ออกโดนแล้ว
สามแปดในตัวมากที่สุดเนาะปูเนาะ
อ่ามากที่สุดเลยอ่าบอมันมันมันบออกโดนแล้ว อ่ามันบออกโดนแล้วเพราะว่าพิษลีกมันออกวันไหนบ่ได้ผมอันใบตัวที่สองมันเด้งใส่มืออีกกำลังสิทิมอีกบัดนี้เสียงแม่ฮันนี่นี่ เอาให้แล้วอย่าทิมเด้อ เอาให้แล้วอย่าทิมเด้อก็ได้ยินเสียงคนว่าซั่นก็เอาแสดงว่าอีแม่เอาให้ข้างนี้แล้วก็ยกขึ้นมาก็เป็นเลขแปดอีกเหมือนเดิมเลยเห็นบ่นะ แล้วมันก็ได้
คักเนาะปูเนาะ
อ่ามันสิบ่คักบ่บัดนี้บ้านมองเสาไฟฟ้ามองเพิ่นอยู่หั่นก็ สามสิบแปด
นั่น
นะ
สามสิบแปดยืน
อ่าสามสิบแปดยิงก็เลยว่าว่า โศกมานคานอ่อนกันอยู่นะเออ
เอาถ่ายคลิปปูนี่ยังสิฝากถึงพี่น้องครับพี่ครับ
อ่า อ่ะฝากถึงพี่ถึงน้องถึงป้าถึงลุงพี่น้องป้องไปถึงผู้ทุกคนเด้อทุกทุกช่องกันแล้วกันเนาะอ่าทุกทุกช่องกันแล้วกันผู้นากะขอให้เทพพยดาฟ้าดินตลอดถึงแม่ฮันนี่
เชิญเลยครับ
ที่เอาเลขแปดสามแปดมาเผยแพร่ก็ขอให้ถูกกันอ่าเมื่อวันที่สิบหกพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกให้ร่ำให้รวยอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครทำมาค้าขายร่ำร่ำรวยรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเบิดไปเลยขน่อยสาธุ
สาธุ